สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ จากเพจร้านตู่บริการอุปกรณ์การเกษตรมือหนึ่งและมือสองราคาถูกนะครับ วันนี้ จะมาทำคลิปการ เปลี่ยน ถ้วยคลัตช์หรือชามคลัตช์เครื่องตัดหญ้า ทั้ง2และ4จังหวะนะครับ ลูกค้าสั่งไปนะครับ จะ เปลี่ยนยังไง เป็นนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ เราจะไปถอดมาทางก้านแบบนี้นะครับ ถอดมาทางก้านแบบนี้ แล้วถอดหัวออกนะครับถอดออก เดี๋ยวเราจะเทสออกนะครับ ถอดหัวออกนะครับ จะมีไส้ในนะครับ เดี๋ยวทางเรา จะมีกิฟ อยู่ด้านในนะครับ สังเกตดูนะครับ จากมุม อุปกรณ์ที่เราต้องใช้จะเป็น คีมหุบกับคีมถ่างนะครับเอาลองดู ตัวนี้จะหุบเข้านะครับ ต้องถอดกิฟตัวนี้ออกให้ได้นะครับ แล้วกระทุ้งหงายขึ้นคว่ำขึ้น กระทุ้งนะครับ ทำการกระทุ้งนะครับ กระทุ้งไปเรื่อยๆจนมันออกนะครับ มันจะมีลูกปืนอยู่ด้านในนะครับ ถ้าลูกปืนแตกนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ แต่ตัวนี้จะมีกิ๊บอยู่ด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เอากิ๊บสวมตัวนี้ออกนะครับ กิ๊บล็อก เอาออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นคีมถ่าง แล้วเอาลูกปืนออกถ้าลูกปืนดีนะเอามาสวมใส่กับตัวนี้ได้เลยนะครับ ใส่แล้วก็ใส่กิ๊บตามเดิมนะครับ แล้วใส่ย้อนขั้นตอนการถอดนะครับ ที่จะยากที่สุดคือเวลาเราใส่ลองใส่ ลองสวม แบบนี้นะฮะเราจะมี กิ๊บอยู่ด้านในก่อนนะครับ สมมุติตัวนี้เป็นลูกปืนนะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วใส่สวมเข้าไป กิ๊บจะอยู่ด้านในนะครับ กิ๊บเวลาเราใส่ ปุ๊บมันจะมีร่องรูนะครับ เราจะต้อง หุบกิ๊บแล้วใส่เข้าไปตามเดิมนะครับ แบบนี้นะครับคล้ายๆเราจะทำให้เห็นภาพ ชัดๆแบบนี้นะครับ ลองเอา กิ๊บจะต้องอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้นะครับ คงเห็นภาพนะครับ ถ้าเราใส่ด้านในมันจะยากหน่อย ต้องมีอุปกรณ์คีมหุบนะครับ มี2ตัวที่ใช้คีมหุบกับคีมถ่างนะครับ แบบนี้นะครับกิ๊บจะอยู่ด้านใน แค่นี้ก็สวมใส่ เหมือนเดิมนะครับ ย้อนขั้นตอนการถอดของเรานะครับ ตามนี้นะครับ ตัวนี้ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ทั้ง ตัว2จังหวะและ4จังหวะนะครับ ตัวนี้ ทางเราจะจัดส่งให้ แล้วพร้อมทำคลิปการใส่ให้ลูกค้าดูนะครับ ถ้าลูกปืนเสียนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ ลูกปืน ไซส์มาตรฐานจะเป็นเบอร์ 6202 นะครับ ใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ มันจะทนต่อการใช้งานนะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ